อ่าสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีทุกคนครับพบกันแล้วนะครับกับพวกแอนแบงค์ครับผมนะครับวันนี้ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มนะเพราะว่าเป็นวันหยุดนะครับของร้าน HoukandBank สองวันนั่นเองครับผมในหนึ่งปีอยู่แค่สองวันนะฮะทุกคนอย่าคิดมากครับวันนี้ก็เลยมาพา มาเที่ยวนะครับสถานที่ที่หัวหินนั่นเองครับผมหัวหิน The Loft House ครับผมนะครับพูลวิลล่านะครับที่หัวหินเลยนะผมจะมาพามาดูครับว่าตรงเนี้ย มันมีกี่ห้องครับแล้วก็มีอะไรให้เที่ยวบ้างนะครับอ่ะไปมาดูกัน ก็ ที่นี่นะครับจะมีสระว่ายน้ำนะครับเล็กๆนะครับให้ทุกคนได้นั่งปาร์ตี้กันตอนคืนได้ครับสระว่ายน้ำก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแล้วก็ มีห้องนอนสิบสี่ห้องนะครับเป็น ทั้งหมดสาม สามหลังนั่นเองครับ หนึ่งหลังก็คือเป็นแปดห้องนอนนะครับผมแปดห้องนอนแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางนี่ใหญ่มากเลยนะครับสระว่ายน้ำก็ไม่ลึกมากครับความลึกประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนั่นเองครับผมเด็กสามารถเล่นได้นะครับผมแล้วก็มีพื้นที่ให้นั่งอยู่ข้างแต่ที่ มันดีมากๆเลยก็มีวิวทะเลอยู่ข้างหลังครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวมาดูห้องก่อนว่าห้องเป็นยังไงบ้างมา เชิญดูเลย อ่าห้องครับมาดูห้องนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนี่ให้ดูตัวอย่างนิดๆหน่อยๆก็ได้มา มาดูนี่ ยัง นี่ครับก็เป็น ห้องลักษณะนี้ครับประมาณ แปดห้องครับผมประมาณเอ๊ะประมาณสิบห้องครับผมแล้วก็เป็นห้องใหญ่อีกสี่ห้องนั่นเองครับผมนะครับแล้วก็มีโต๊ะอาหารมีคาราโอเกะนะครับ อ่ามีติดแอร์ทุกห้องนั่นเองครับผมไป เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูวิวข้างหลังปะอ่าก็เดินจากข้างบ้านมานะถึงหลังบ้านแค่นิดเดียวเองประมาณนาทีสองนาทีเองครับผมนะของ The Loft House Pool Villa นะเดินมาถึงปุ๊บก็จะเจอกับสิ่งที่สวยงามนะครับผมมามาดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไรไป ก็วันนี้นะครับทุกคนมาพนักงานมาประมาณ ยี่สิบกว่าคนครับผมแล้วก็มีเอ่อ ครอบครัวเขามาด้วยครับก็รวมๆแล้วประมาณสามสิบกว่าคนนะครับผมก็รู้สึกว่า มีความสุขมากนะที่สองวันก็มาชาร์จแบตนะเต็มที่จริงๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ทิ้งลูกค้าแต่อย่างใดนะแต่ว่า ทุกคนทำงานมาตั้งแต่โควิดตั้งแต่ย้ายจากพันทิพย์มาถึง อยู่ที่รามหกสิบห้ามหาดไทยเนี่ยไม่ได้หยุดกันเลยครับไม่หยุดเลยครับเต็มที่ทุกวันนะผม ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ เอ่อผลักดัน HoukandBank นะครับ HoukandBank ก็พยายามเต็มที่นะครับมา มาดูดีกว่าว่ามาพบกับวิวอะไรนะครับผมตัวบ้านก็โอเคนะครับแล้วก็นี่ โอ้ ผมว่ามันก็คุ้มค่ามากนะ อยู่กรุงเทพมันไม่มีให้ดูอ่ะนะ คืนละเท่าไหร่เหรออ่าคืนละ แล้วแต่คนจำนวนคนที่มาประมาณหมื่นสี่ถึงหมื่น แปดไม่เกินนี้นะครับแต่ว่าเราซื้อโปรโมชั่นนะครับภายในประมาณเอ่อสามสิบคน ส่วนที่เกินมาเขาคิดประมาณสี่ห้าร้อยบาท ก็หมื่นหกพันบาทครับผมไม่มี ไม่มีอาหารเช้าไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะมีห้องนอนสิบสี่ห้องนอนนะครับแล้วก็สระว่ายน้ำเปิดยี่สิบสี่ อ่ามันก็คุ้มแหละสามสิบคนเอาสามสิบคนมาหารนะครับก็มาบอกทุกคนนั่นแหละอ่าแล้วก็ผมให้มาดูวิวนะครับวิวที่สวยงาม สามารถลงไปเล่นน้ำได้ครับผมแล้วหัวหินตอนเนี้ย มันเงียบมากอ่ะมันเงียบ มันเงียบเงียบแบบไม่เห็นนักท่องเที่ยวเลยอ่ะมันเงียบมากซึ่งถ้าใครอยากจะ อยากจะมาพักผ่อนนะแบบสบายๆมากับเออครอบครัวหรือมากับอะไรผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆนะจริงๆมันก็ private มากๆเดี๋ยวผมจะมี เอ่อไปเที่ยวอีกสักสองสามที่เดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเนี่ยต่อเลยนะครับก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะโอเคไปไปดูกัน อ่าก็ก่อนจะกลับบ้านนะครับผมนะครับเราก็มาแวะที่ร้าน Memory House นะครับอยู่ไม่ไกลจาก ที่พักนะครับมาประมาณไม่เกินสิบนาทีครับผมก็นั่งจิบกาแฟข้างๆอ่างเก็บน้ำมาดูว่าสวยงามแค่ไหนมาตามมา อ่าก็เมื่อกี้นะครับได้ออเดอร์หลายเมนูมากๆครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟครับชานมไข่มุก มะนาวโซดาโหเครื่องดื่มสารพัดสารเพครับมีห้องรองสามห้องนะครับมี open air ด้วย บรรยากาศดีมากๆแล้วก็อย่าลืมว่ารสชาติกาแฟนี่ดีมากๆนะครับเดี๋ยว อืมสดชื่นไปไปที่อื่นกันดีกว่าไป อ่าก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เราแวะกินข้าวนะครับผมตรงนี้ก็คือ หาดชะอำนั่นเองครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าสะพานปลาครับผมแล้วก็มีเรือ เข้ามาเทียบท่าเรือประมงนะครับผมอาหารเนี่ยสดมาก แล้วก็ไม่แพงด้วยครับผม ตอนร้านเนี้ยที่ผมนั่งอยู่เนี่ยก็คือร้านลัคกี้ซีฟู้ดสาขาสองนั่นเองครับผมใครอยากผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากินได้นะครับผมตรงนี้เลยลัคกี้ซีฟู้ดสองไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับหมดทริปแล้ววันนี้ก็เหนื่อยเหลือเกินแล้วก็อิ่มด้วยมีความสุขเจอกันครับผม อ่าก็ผ่านไปกับการเดินทางครับ จากกรุงเทพไปหัวหินขาไปก็ประมาณสามชั่วโมงครับ เช่นเดียวกันครับ แต่ขากลับรถติดหน่อยครับ มาติดในกรุงเทพขากลับมาก็ประมาณสามชั่วโมงครึ่งครับ เกือบจะสี่ชั่วโมงเลยทีเดียวนะมาติดในช่วงกรุงเทพแต่ว่าทางกลับมาก็ราบรื่นดีครับผมก็อย่างนั้นขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะครับนะครับใครอยากจะให้หัวรีวิวที่ไหนก็ลองบอกนะครับเผื่อว่าจะเป็นสายเที่ยวบ้างนะนะครับฝาก YouTube Channel ครับHoukandBank ด้วยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เจอกันในความรู้หน้าครับผม สวัสดีครับ